สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทางช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางเลขลับมีที่มาของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ นำแนวทางนี้มาแบ่งปันเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องก็ขอบคุณมากนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ เลขของท่านเป็นล่างอย่างเดียวรอบที่แล้ว ท่านก็ให้มา4กับ0ล่าง ผมก็มาตัดใส่ ผมวิ่ง2ล่าง ก็เลขของท่านก็ มี0ก็ผมก็ ถูกลอตเตอรี่02หลายคู่เหมือนกันครับ รอบนี้มาดูกันครับว่าเลขลับ มีที่มาของ ผู้ใหญ่ใจดี ล่างอย่างเดียวเป็นตัวไหนมาดูกันครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางครับ ถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ เพราะว่าเลขท่านให้มา คู่เดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับ ก็มาดูกันครับ1 กุมภาพันธ์69เลขของท่าน ล่างอย่างเดียวจะเข้าหรือเปล่าขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีครับ เลขลับมีที่มานะครับ มาดูกันครับ นี่นะครับ1 กุมภาพันธ์69นะครับ ล่างอย่างเดียวท่านให้29ตัวเดียวนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีมาแบ่งปันนะครับ29ตัวเดียวนะครับ ถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ตัวเลขน้อยนะครับ ก็ตัวเดียว29ก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เพื่อสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ท่านก็ให้มาแค่29ตัวเดียวนะครับ ชอบก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ทุกอย่างแนวทางเพื่อประกอบกับการตัดสินใจของท่านนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ ตัวเลขให้น้อยนะครับแต่ท่านจะให้มาแค่คู่เดียวตลอดนะครับ รอบที่แล้วท่านก็ให้มาล่าง0กับ4นะครับ ผมก็มาจับใส่ วิ่ง ล่าง2ผมนะครับ รอบนี้ ผมก็น่าจะไปจับใส่เลขของผมมันอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมวิ่ง ผมได้เด่น3ล่างนะครับ ผมก็จะไปซื้อ23 32 93 39แล้วก็2992นะครับ ก็ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูเป็นแค่แนวทางนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ <coughs> ส่วนเมื่อคืนก็เฮงกันอีกแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนก็ได้3993เมื่อคืน แนวทางสายด่วนฝั่งโขงเกือบ4ตัวแตกนะครับ ถ้าเป็น3079ก็4ตัวแตกเลยนะครับ ก็ตัวเลขก็ออก7093นะครับเห็นไหมครับ ผมก็จะให้มา มีทั้ง0ทั้ง7ทั้ง9นะครับ ก็เดี๋ยววัน จันทร์หน้านะครับสายด่วนฝั่งโขงเดี๋ยวก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกและ FC จากช่องอีกนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับได้7007กันไปนะครับ เกือบ4ตัวแตกนะครับถ้าเป็น3079นี่ก็4ตัวแตกเลยครับเสียดายนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันจันทร์ก็เอามาลุ้นกันอีกนะครับสายด่วนฝั่งโขงนะครับ สำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ ฝากเลขลับมีที่มาของผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีครับ พรุ่งนี้ก็เฮงๆรวยๆปังๆกัน ขอให้ช่องรัน พนมไพรสมาชิกทางช่องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ